สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ random วันนี้ทำไมธิดารู้สึกว่าพลังงานคนเก่าคนเดิมๆของคุณ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วพวกคุณมีประเด็นอะไรกันบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้เนี่ยเขาอยากกลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งอะเราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆเพื่อความแน่ใจสิว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาทำไมในความสัมพันธ์กับคุณแล้วกลับมาแล้ว คนคนนี้เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น กลับมามีความรักความจริงใจความมั่นคงชัดเจนมีแค่คุณเพียงคนเดียวไหมแล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้มันจะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางอย่างไรบ้างขอให้คุณนึกถึงนะเขาคนนั้นคนที่คุณมาถามถึงคนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขานี่แหละเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณพลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Justice พลังงานตัวตนของคุณเป็นคนเก่งชาญฉลาดมีความยุติธรรมเที่ยงตรงชัดเจนจริงจังกับชีวิตบางครั้งไพ่ก็อยากให้คุณพยายามอย่าเครียดมากจนเกินไปเดินทางสายกลางบางสิ่งบางอย่างก็อยากให้คุณปล่อยวางให้ได้เพราะบางคนเริ่มปลงกับชีวิตแล้วด้วยนะเนี่ยนี่แหละนะมันจะทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นหรือถ้าใครเรียกร้องความเป็นธรรม ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่โดนกระทำมาก่อนนะคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมความแน่นอนแน่ใจให้จัดติกขึ้นมายังไงแล้วคุณจะได้รับความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแน่นอนไปดู ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง เดทพวกคุณน่าจะจบความสัมพันธ์กันไปพวกคุณน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทะเลาะกันจำเป็นต้องเลิกลาหย่าร้างหยุดความสัมพันธ์กันไป Four of Swords ความสัมพันธ์นี้มีสถานการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันปิดกั้นพวกคุณเอาไว้อยู่ในตอนนี้มันทำให้พวกคุณนิ่งเงียบเงียบหายจากกันไปบางคนปิดกั้นความรู้สึกไม่มีการติดต่อพูดคุยสื่อสารกันแล้วด้วย พวกคุณน่าจะทะเลาะกันจริงๆนั่นแหละ หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาไม่เห็นด้วยความสัมพันธ์ที่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้จัดการแก้ไข ที่ผ่านมาคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่มีความปลอดภัยสำหรับคุณ คุณน่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในความสัมพันธ์นี้แน่ๆ คุณต้องยอมจำนนถอยออกมาเพื่อปกป้องตัวเอง ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง คุณก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ง่ายๆอีกแล้ว คุณจึงกลับมาสร้าง safe zone พื้นที่ความปลอดภัยสำหรับตัวเอง บางคนบล็อกกันไปแล้วจริงๆด้วย Queen of Cups มีไพ่ราชาถ้วยขึ้นมา ทำไมคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่มากๆเลยนะ และในช่วงเวลานี้คิดถึงคุณที่สุด มีความปรารถนา มีความต้องการคุณมากมายเลยทีเดียว ความสัมพันธ์ที่พวกคุณจบกันไปแล้วนะเนี่ย เดินหันหลังแยกทางกันไปแล้วด้วย หรือว่าเขาเพิ่งเข้าใจความปรารถนาความต้องการของตัวเอง และจริงๆแล้วเขารักคุณ นี่แหละนะ ตอนมีไม่รู้จักรักษา แต่พอคุณกำลังที่จะกลับมายืนได้ด้วยตัวเอง คุณที่กำลังจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองได้แล้วอ่ะเขาจะกลับเข้ามาหาคุณทำไม นึกอยากจะไปก็ไป อยากจะมาก็มา มันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะทุกคน ถ้าจะกลับเข้ามาต้องเข้ามาพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ให้คุณได้รับรู้ว่า เขาจะต้องเข้ามาทลายกำแพงของคุณให้ได้ เขาต้องเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจน ฉันไม่ใช่ของตายของคุณอีกต่อไปแล้วจะบอกให้ ฉันมีจุดยืนของฉัน ฉันรักในศักดิ์ศรีของฉัน ฉันมีความสุขได้แล้วในตอนนี้ เนี่ย Temperance พวกคุณยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะ สายสัมพันธ์มันเชื่อมกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆ ที่ผ่านมาคุณน่าจะใช้ความอดทน ความอดกลั้น ความมุ่งมั่นพยายามในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากนั่นแหละ แต่ในตอนนี้คุณก็ไม่ทำอะไรแล้ว คุณกลับมารักษาเยียวยาจิตใจของตัวเอง คุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้แล้วในตอนนี้ คุณกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆความสัมพันธ์นี้น่าจะมี2กรณี กรณีแรกคุณน่าจะจบความสัมพันธ์ กับคนเก่า ความสัมพันธ์เดิมๆของพวกคุณ มันถึงเวลาที่คู่ควรเหมาะสมที่พวกคุณจะได้แยกจากความสัมพันธ์กันไป แล้วจะมีคนใจดีเข้ามารอยื่นถ้วยความรัก ความมั่นคง ความชัดเจน ความจริงใจ โรแมนติกแสนหวานให้กับคุณ คนคนนี้เขาเป็นพลังงานเนื้อคู่ของคุณด้วยนะ เขามีพลังงานเชื่อมกับคุณเอาไว้อยู่ เขาจะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณ เขาจะเข้ามามอบความรักความมั่นคงให้กับคุณ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เขาสามารถอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะมีความรักที่เข้าอกเข้าใจคุณได้เป็นอย่างดีมากๆ ไม่ว่ายังไงแล้วคุณจะถูกรักถูกดูแลเป็นอย่างดีเลยแหละนะ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งถึงแม้คุณและเขามีความสัมพันธ์ที่ยุติกันไปจบสิ้นกันไปแล้ว หรือเขาไปดึงคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ทำให้พวกคุณบล็อกกันไปมีประเด็นกันไปก็ตาม คนคนนี้เขาจะเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทลายกำแพงของคุณ เพื่อที่จะเข้ามาทำงานต่อในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามเขาจะกลับมาสู้ มีความมุ่งมั่นพยายาม เพราะเขายังรักคุณยังมีความปรารถนาความต้องการเฝ้ารอคอยที่จะกลับมาคืนดีกับคุณอยู่นะ คนคนนี้พลังงานพวกคุณมันก็ยังเชื่อมกันเอาไว้อยู่ไงไม่สามารถที่จะตัดกันขาดแต่ตัวคุณน่ะเหนื่อยกายเหนื่อยใจใช้ความอดทนอดกลั้นสูงมากๆในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้จัดการแก้ไขเหมือนกันคือความสัมพันธ์ของพวกคุณมันก็เหนื่อยทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะมีความไม่เข้าใจกันหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่ายังไงแล้วคนคนนี้เขาไม่ได้หายจากชีวิตคุณไปไหนหรอกนะมันเป็นแค่ช่วงเวลาที่พวกคุณพักเบรกกันเฉยๆจนกว่าที่คุณต้องกลับมารักตัวเองให้ได้คุณต้องกลับมาปรับสมดุลกลับมาปรับเยียวยาจิตใจของตัวเองให้ได้ คือคุณจะต้องอยู่ในขั้นตอนกระบวนการตื่นรู้ให้ได้คุณต้องทำความเข้าใจกับมันคุณต้องพยายามกลับมาฝึกจิตฝึกใจของตัวเองกลับมายกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงให้ได้ก่อนรักไร้เงื่อนไขให้เป็นนี่แหละนะมันจะทำให้พลังงานจิตวิญญาณของคุณและเขาดึงเข้าหากันไว้มากๆพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันเร็วขึ้นนั่นแหละ หรือไม่ Temperance ใบนี้เป็นเทพธิดาแห่งสายรุ้งท่านกำลังเทน้ำจากถ้วยหนึ่งมาอีกถ้วยหนึ่งไม่ว่ายังไงแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเหมือนช่วงเวลานี้พวกคุณและเขาจำเป็นต้องมีสถานการณ์แยกจากเพื่อให้พวกคุณกลับมาพัฒนาตัวเองกลับมาเข้าใจกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นกลับมาเปลี่ยนแปลงศักยภาพของตัวเองให้เป็นในทิศทางที่ดีเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นแหละนะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่เมื่อถึงเวลาที่คู่ควรเหมาะสมแล้วพวกคุณก็จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขเพราะในตอนนี้คนคนนี้เขารักคุณมากมายเขาคิดถึงคุณมากๆเขามีความปรารถนามีความต้องการเขาจะกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้ความสัมพันธ์ที่พวกคุณตายไปแล้วมันจะกลับมาคืนดีกันมันจะกลับมารื้อฟื้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนั่นแหละนะคะธิดาขอความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ8ถ้วย คุณเดินหันหลังจากเขามาแล้วหรือไม่เขาเดินหันหลังจากคุณไปนั่นแหละคุณก็เสียใจแหละนะกับสถานการณ์ที่พวกคุณสองคนต้องเดินหันหลังจากกันไปจบกันไปมีทั้ง8ถ้วยมีทั้งเดทเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยจบกันไปแล้วจริงๆนั่นแหละ Eight of Cups คุณกำลังจะได้รับข่าวดีความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จะมีคนเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆความรักที่สวยสดงดงามแต่มันจะเป็นความรักที่ดีแน่นอนต่อจากเนี้ย คนคนนี้คุณชักเริ่มจะหมดความอดทนแล้วจะไม่เอาจะไม่รักแล้วรอการตัดสินใจของเขาถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมในความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็ไม่เอาเพราะคุณกลับมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองฉันมีจุดยืนของฉันไม่เอาและถ้าไม่มีความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนถ้ามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามามีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็ไม่เอาแล้ว คุณรอดูให้เขาตัดสินใจรอให้เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้ตัดสินใจถูกนั่นแหละนะ โหคุณตัดเขาไม่ขาดทุกคนมี The Devil เข้ามาน่ะถึงแม้จะพยายามตัดทั้งสองฝ่ายพยายามจะไม่เอากันและการพยายามจะลืมกันมันก็ไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้มันยังมีความผูกพันลึกซึ้งกันมากมายแต่บอกไม่ถูกคุณก็ดูสิ โซ่ตรวนผูกพันธนาการของคุณและเขาเอาไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณก็จะได้กลับมาคืนดีกันนั่นแหละแต่มันน่าจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเรื่องราวที่ผ่านมาคนคนนี้เขาน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้หลงผิดอยู่ในกิเลสตัณหาราคะมัวเมาอบายมุขเสพติดอะไรบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปมันเลยทำให้พวกคุณมีประเด็นทะเลาะกันไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตของกันและกันได้นี่แหละคุณก็พยายามที่จะไม่รักเขาเหมือนกันพยายามที่จะไม่เอาเขาแล้วแต่มันก็ไม่สามารถที่จะตัดเขาได้ มันยังวนอยู่ในหัวอยู่ในความคิดของคุณเสมอยิ่งพยายามจะตัดพยายามจะลืมมันยิ่งทำให้คุณมีความปรารถนาความต้องการเขามากๆเหมือนกันพวกคุณมีความรู้สึกเหมือนกันนะไม่ใช่แค่คุณคิดถึงโหยหาเขานะเขาก็มีความปรารถนาความต้องการคุณมากๆเหมือนกัน นี่ไงพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่นะ Two of Cups ขึ้นมาแต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้พวกคุณได้จัดการแก้ไขมันจำเป็นต้องให้คุณถือถ้วยความรักรอคอยเขาอย่างสวยๆอยู่ในพื้นที่ของคุณนี่แหละเมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงแล้วเขาจะถือถ้วยความรักมามอบให้กับคุณเนี่ยเขารอถือถ้วยความรักมายื่นมอบให้คุณรอเข้ามาง้อคุณรอเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเติมเต็มความรักให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจนั่นแหละ ที่ดามบอกว่ามันใกล้ถึงเวลาที่คู่คนของพวกคุณแล้วนะเนี่ย Strength ความสัมพันธ์ที่มีทรหดอดทนอดกลั้นสูงมากๆคุณใช้พลังงานสูงจริงๆนะมีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจนั่นแหละ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหมือนกันนะคุณก็อยากให้เขากลับมายอมคุณกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นกลับมาอยู่เคียงข้างคุณคุณก็รอคอยให้เขากลับมาเติมเต็มความสุขให้คุณนั่นแหละนะไม่ว่ายังไงแล้ว คุณก็ยังมีความปรารถนาความต้องการคนคนนี้มากๆคุณชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วว่าเขานั่นแหละคือคนที่ใช่เขานั่นแหละคือพลังงานคู่แท้ของคุณนั่นเองที่ดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยนะในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารักคุณนะสิ เอ็มเพนะคุณคือคนที่ดีที่สุดแล้วคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่เขาปรารถนาที่จะกลับมาทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อคุณคุณจะถูกรักถูกเทิดทูนเขาจะมอบทั้งตัวและหัวใจให้คุณคนคนนี้เขาได้มอบหัวใจให้คุณทั้งหมดแล้วไม่สามารถที่จะไปรักใครได้เนี่ยในตอนนี้เขาจะเข้ามาหลงเสน่ห์คุณจริงๆนั่นแหละคุณดูดีสวยเซ็กซี่มากๆซึ่งมันทำให้คุณเย้ายวนเขามากๆนั่นแหละนะเขามีความต้องการคุณเขากำลังหาวิธีหาทางที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแน่นอน สี่ไม้เท้าใบเนี้ยคุณคือคนเดียวที่เขาจะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันเป็นบ้านที่มีแต่ความสุขความอบอุ่นเบิกบานใจไปด้วยกันนั่นแหละ โห The Sun ไงคุณคือความสุขคือแสงสว่างในชีวิตของเขาไปแล้ว โอ้ The Lover อีกต่างหากทุกคนคนคนนี้เขารักคุณมากมายรักคุณจริงๆ ไม่ว่ายังไงแล้วมันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพาพวกคุณสองคนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอย่างมีความสุขแน่นอนกลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะมีความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลในตัวกันและกันหนักมากๆจะไม่จากกันไปไหนแล้วพวกคุณจะเสพติดการมีกันและกันอย่างหนักหน่วงเลยแหละนะคุณจะถูกรักถูกดูแลเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีคนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณมากมายเลยทีเดียวเขาจะลุ่มหลงคุณมากๆเขาจะคลั่งรักคุณเลยแหละนะ เขาอยากกลับมาหาคุณและเขามีความปรารถนามีความต้องการคุณมากๆเขาจะกลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ายังไงแล้วเขาจะกลับมา take action เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมายรักคุณจริงๆและจะมีแค่คุณเพียงคนเดียวทั้งหมดนี้คือพลังงานเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาพลังงานคนเก่าที่พวกคุณเดทกันไปแล้วก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้หรอกนะเอากันออกจากหัวไม่ได้ยังมีความปรารถนาความต้องการที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งและคนคนนี้ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเขาจะกลับมาให้เกียรติคุณคุณจะเป็น The Empress ของเขาเพียงคนเดียวเขาจะกลับมาร่วมสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับคุณเพราะคุณคือความสุขคือแสงสว่างคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาไปแล้วนั่นแหละนะคะเราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆสิว่า พลังงานคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาในชีวิตของคุณเพื่ออะไรและกลับมารักกันครั้งนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณไหมและเขาจะมีความรักที่ชัดเจนมั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวหรือเปล่าขอให้ไพ่โปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ Seven of Cups เขาจะกลับเข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนี้แหละเพราะคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่เขาปรารถนาคนที่เขาต้องการที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน น่ะพวกคุณจะกลับมาอยู่เคียงข้างกันมีความสุขความเฉลิมฉลองไปด้วยกันจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี The Fool ไงอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ของพวกคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้รับการปลดปล่อยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นพวกคุณจะได้กลับมาเรียนรู้กันและกันอีกครั้งคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้เห็นไหมไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรด้วยจะมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะกลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์กับคุณ Justice คุณจะได้รับความเป็นธรรมความถูกต้องความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้แล้วจะมีแค่คุณเพียงคนเดียวแล้วแหละนะ เนี่ยเขาจะกลับมาให้เกียรติเห็นคุณค่าในตัวคุณคนคนนี้กลับมารักคุณครั้งนี้เขาจะลุ่มหลงหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆเพราะคุณดูดีเลอค่ามีค่าที่สุดในใจของเขาเขาจะยกย่องให้เกียรติคุณ The Star ความสัมพันธ์ที่มันยังมีความหวังกันมากมายเลยทีเดียวนั่นแหละพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ครองคู่กันอย่างมีความสุขแล้ว ในตอนนี้เขาเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่มากๆมีความปรารถนามีความต้องการคุณเหลือเกินมีคนเข้ามายื่นถ้วยความรักมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีก็ไม่เอาแล้วเข็ดแล้วไม่เอาใครอีกแล้วมีความต้องการแค่คุณคนเดียว ต้องการที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้วแหละนะ Temperance ขึ้นมาอีกแล้วเขายังรักคุณเขายังเป็นห่วงคุณมากๆคนคนนี้ เขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง King of Swords ชัดเจนต่อหัวใจของตัวเองมากๆชัดเจนต่อความรู้สึกความปรารถนาความต้องการของตัวเองมากๆแล้ว ต้องการแค่คุณปรารถนาแค่คุณเพียงคนเดียวจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ให้ถูกต้องชัดเจน Empress ขึ้นมาอีกแล้วทุกคนไม่ว่ายังไงแล้วคุณนั่นแหละคือที่หนึ่งในดวงใจคุณคือคนเดียวที่เขาจะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันดูบ้านข้างหลังดิใหญ่มากๆพวกคุณจะครองคู่อยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขจะมีแค่คุณและเขาอยู่เคียงข้างกันนั่นเอง พวกคุณจะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันนั่นแหละนะ คนคนนี้น่าจะอยู่ห่างไกลจากคุณต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะ มันกำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอย่างถาวรคนคนนี้เขานับวันเวลารอคอยที่จะกลับมาพบมาเจอคุณที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเพราะเขารักคุณในตอนนี้ตกหลุมรักคุณมากๆเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณคุณดูดีโดดเด่นในใจเขาที่สุดไม่ว่ายังไงแล้วเขาจะเข้ามาเห็นคุณค่าในตัวคุณเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คู่ควรเหมาะสมกับคุณในตอนนี้คุณเพียงหนึ่งเดียวที่สำคัญในชีวิตของเขาเขารักคุณมากมายเขาจะกลับมาทำให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจอยู่เคียงข้างกันไม่จากกันไปไหนแล้วเขาจะกลับมายอมคุณได้แค่คนเดียวคนคนนี้เขาจะชอบตัวติดคุณเขาจะชอบอยู่เคียงข้างชิดใกล้กับคุณไม่จากคุณไปไหนแน่นอนนะคะ เราจะไปถามไพ่ oracle ขอให้ไพ่ oracle แนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ให้พวกคุณได้ค้นเจอรักแท้ของกันและกันนั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะคนคนนี้เขาจะกลับมาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุด ไพ่บอกว่า slow down อย่าเพิ่งรีบร้อนเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณได้พักเบรกความสัมพันธ์กันไปเฉยๆช้าๆลงหน่อยก็ได้ เมื่อถึงเวลาที่ใช่คุณกำลังจะตื่นจากฝันร้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น พวกคุณจะได้กลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะเป็นคู่รักที่มีแต่ความสุขความโรแมนติกเบิกบานใจไปด้วยกันจริงๆนั่นแหละนะ Inner Knowing คุณจะต้องกลับมาฝึกจิตฝึกใจนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามปล่อยวางให้ได้ลบเรื่องราวที่มันเป็นปมในใจของคุณให้ได้ ให้บอกว่าคุณต้องตื่นรู้คุณต้องกลับมารักตัวเองคุณต้องกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาศักยภาพของตัวเองรักไร้เงื่อนไขให้ได้และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Be candid ให้คุณแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองได้เลยมีความจริงใจในสิ่งที่ทำจะพูดอะไรก็ให้คิดก่อนเสมอไม่ว่ายังไงแล้ว ให้วางแผนอย่างรอบคอบไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะหรือไม่คุณมีความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรก็ตามคุณสามารถอธิษฐานร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ท่านกำลังช่วยเหลือชี้นำทางคุณได้เสมอ ขอโทษนะคะออกมาเยอะเกิน ปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณมีความมืดมนหมองมัวต่อจากนี้คุณกำลังจะก้าวออกมาจากจุดที่มันมีความสว่างสดใสร่าเริงเบิกบานใจ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคุณอย่างแน่นอน อุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณทุกสิ่งทุกอย่างคุณกำลังจะก้าวผ่านพ้นมันมาได้ สิ่งที่ดีๆมันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วแหละนะ เนี่ย Time to go มันถึงเวลาที่คุณกำลังจะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่คุณจะประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้ว มันถึงเวลาที่ใช่ที่เหมาะสมกับคุณแล้วจริงๆด้วย ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันยังไม่จบกันหรอกนะมันเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณพักเบรกกันเฉยๆเมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะทุกคนเพราะพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่มันเชื่อมกันเอาไว้อยู่ New Love คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มเยียวยาจิตใจของคุณเขาจะเข้ามาเป็นพลังงานรักแท้ของคุณนั่นเองหรือไม่คนเก่าของคุณนี่แหละคนที่พวกคุณเดทกันไปคนที่พวกคุณจบความสัมพันธ์กันไปก็ตามเขาก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนใหม่เป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณเพื่อที่จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเอง Embrace your emotion ให้คุณยอมรับกับสถานการณ์เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณให้ได้ เพราะมันเหนือการควบคุม เราจำเป็นต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ที่มันต้องเกิด ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวอะไรๆก็ตาม เพราะมันมาเป็นบทเรียนที่มีค่าให้กับคุณ มาเพื่อให้คุณได้พัฒนาศักยภาพ ให้คุณได้เติบโตยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงนั่นแหละนะคะทุกคน Ask for help นี่ไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครองคุณอยู่ ไม่ว่ายังไงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคุณแน่ๆอุ๊ย ทุกคนที่ดาขอโทษนะสำหรับเนี้ยที่ดาอ่านไปแล้วนี่ ถือว่าได้เปิดเพิ่มไปเลยนะคะ Passion นี่ไง พวกคุณจะมีความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลในตัวกันและกันหนักมากจริงๆนั่นแหละ มีทั้ง The Devil ทั้ง The Lover ไม่ว่ายังไงแล้วกลับมารักกันครั้งนี้จะมีความที่จะเสพติดการมีกันและกันเป็นอย่างมากจริงๆเลยนะ ความสัมพันธ์เนี้ย พวกคุณสองคนจะไม่จากกันไปไหนแล้วจริงๆนั่นแหละอ๋อ Financial and Career มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้พวกคุณได้กลับมาชดใช้คืนให้กันและกันนั่นแหละ พวกคุณมีหนี้ที่ต้องชดใช้กันอยู่นั่นเอง ไม่ว่ายังไงแล้วถ้าพวกคุณผ่านบททดสอบมาได้ พวกคุณชดใช้หนี้กันให้หมดแล้ว พวกคุณจะกลับมารักกันบอกไว้เลยจะมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งอยู่ด้วยกันอาจจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแน่นอนโอ้ Engagement คนคนนี้เขาเป็นคู่คุณเป็นผู้ที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาเพื่อคุณ และเขาได้ถอดหัวใจเอาไว้ที่คุณทั้งหมดแล้วไม่สามารถที่จะไปรักใครได้เพราะคุณคือ The Empress ของเขา เขาจะกลับเข้ามาทุ่มทั้งตัวและหัวใจให้คุณเพียงคนเดียว คนคนนี้เขาจะกลับมาแต่งงานอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณ เป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณนั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ